เบิ่งพี่น้องหม้อคีเล็กเข้ากันเต็มหม้อเลยพี่น้องคุกุนึงโอนไปเก็บมาตากแห้งพี่น้องสบายดีพี่น้องวันนี้โอนกับกุ้งกับปมาสอบพักคีเล็กแล้วพี่น้องเนาะกระซิมาต่อคำถามเอฟซีพี่น้องเลยต้องไหวเห็ดแห้งไหวพี่น้องเลยไหว้อพี่น้องเนาะไหว พี่น้องพี่น้องเลยเหายเกเมาองนอกแหละเห็ดว้พี่นอ้องเลยเห็ดเน,นียเห็ดว่าตะนดาเด้อเรือีเฮอึดพี่น,อใน,ใน,น,น้องเฮสิแรกครับน้อนงกยังอเอาไปได้บอกตกส่ ผักแซ่บพี่น้องเยพี่น้อคิดเลืกยาพี่น้อกุ้งขนสมพี่น้องเลยสมข้าตมแล้วสมแม่้าต้มซองหน้าเหมาะแกงได้พี่น้องนี่กอ้ยโ้ยซีต้มซองน้าเลยยาพี่น้องซองน้าแับสุดไม่เห็นแต่เห็นว่าพี่น้องเลยดงเกินหมดอ่ะนี่ละครนาคอะไรนอนเลยพี่น้องใบบุญอะไน้อนเลยเน้พี่น้องโด้รับดกบอกอนเล สองทาม x สองโอนคือบมเอาลูกเนาะเรื่องลูกเรื่องเต่าพี่คือบมเอาลูกมาอยู่ด้านเบื่อซานก็นได้ล้างบักใหญ่บมแมต์อดบาอยากเอาบ้าพี่น้องเพิ่นบาบ้าเนาะเพิ่นบาบ้าอยู่ดนะคือออดมาออกไปหลายเสืออะไเน้อพี่น้องก็เพิ่นบอ้าพี่น้องก็สิไปาหาลูก,อย,อ,อ,กยอยู่พี่น้องโอนกปอย่าหาโอกาสหาน่าสิไปอยู่พี่น้องจะเอาเงินไปเพิ่อที่ x ไปผ่ามาให้อะลรสองแสนเนาะยังเงินบุญ จางโต๊ะเนี่ย้โต๊ะก็โต๊ะผสมมายาสกอละว่างก่อนเพราะว่าป่อยไปมันกับบอลใกล้เราบอลไกลเนาะแต่แต่แต่เฮือนทีไปนี่แต่เฮือนอ่อนปลายฮอตอ่ะหาสิบลักหาสิได้แล้วหาสิบปลายพี่น้องหาสิบลักหรือหาสิบปลายนี่แหละไปกลับกับหมวกร้อยโล้แล้วแค่น้องไปกลับหมวกรอยโลเนี่ยไปกลับกัน ทางแบกเด้ทางแบกไปแกงกระเบเื้อเนาะขี่เข้าไปทางสวรรค์อีกไกลเต๋อนี่แหละคือน่องรอยไปกรับขับไก,กลเนี่พี่น้อ,นองไปกระอดไปเนี่ยมีเงินมีข้ามแน่ไปมีแต่เงินผู้ใหญ่ใจดีเอาประหยัยแต่บุคือเราคือน่องร้อยรองเงินเงินเองได้เงินไดน้ข้ามแน่พี่น้องเลยโอเคับ ทำเดือดละไปหาลูกพอเต้ากันแต่ว่าคัดท้าว่าลูกมาอยู่อ้อนห้บ้าบอกว่าอ้อนโอเคเลยอ้อนหายบ้ามีน้องมาได้อ้อนหับเรียกลูกเสมอพร้อมหับยินดีต้อนหับเลยแหละลูกคือเอฟซีเพื่อกะเบ้าบ้าหลายคนท็อเดียวลูกใหญ่กับชิบะฮาเองอ้นกับมีความหวังในพ่นอกเลยพอเอฟซีมานเบ็ดเบ้าอน,นี้อนกับมีความหวงังว่าจากใด,ดกับใหญ่บ้าใหญ่คือชิบะฮาเท่าเนาะ ถ้าเพิ่นส so, ิมาเพิ be, like ่น yeah. ก okay. ็บอกให้อ้นอาปูอ้อาพูอ้อยามาดับอ้นอามาบ่ได้พี่น้องเพราะว่าโชคดีอ้นก็แม่อยู่เพื่อนพี่ช่างรังบังไงก็ได้เป็นน้องเนาะอ้นก็บ่นเป็นซีมีเงินมีคำรวยปันนั่นเสียมาเลี้ยงปู่เลี้ยงย่าันลูกมาอยู่ในอ้นคือปู่กับย่าค่ะคือให้ลูกเราเลี้ยงซะให้ลูกซ้ายเราเลี้ยงซะท่อแต่เราสองคนน่ะคือสิเลี้ยงได้อยู่ดอกอ้นคิดว่านะในลูกมาอยู่ในอ้นอ้นโอเคอ่า จะได้แบ่งเบาภาระเนาะเพราะว่าลูกมาอยู่ระเบิดอ้นดูแลเลี้ยงเองนะอนนคขนาดเพื่อนปูกหญาก็ให้ลูกชายเราเบิ่งแล้วเลี้ยงแต่อ้นก็สี่ผ้าลานไปเยี่ยมไปยามอยู่ถ้าว่าลูกชายมาอยู่ระเบิดนะพี่น้องผ้าลานไปเยี่ยมไปยามอยู่อ่าสี่พี่บีกับสิปอนซีเยินโมบีกับโมวากันตัวน,นี้ก็พี่น้องเนาะ บอาเปลายแลย้วพี่้องเราเบนบรอยากได้เราเนบเอาผลหม่านาดําคันบ้าก,าก,ากต้องอาวันปูหยามาดําอนพอเบคนเด้ดองดุนนอนเด้พุทธพะละลายอะไพี่้องถอดตะลาทองคนกับเออหากินปลาซาใ่ลูกซายราเบิงซาบอะว่าลูกประยู่ดําแตนเขาข,ของเรียนสมุดว่ ขาดับขานี่คนโตจะเสียจะจ่ายเรื่องครอบครัวอีกคนหนึน่งเร่องแง่ขาดับขาไฟได้เฮือนในสารนนขากอีกเบ้าลค่ะครอบครัวนะพี่น้องเนาะมีเฮือนมีสร้างภละครอบครัวภละครอบครัวคือเน่ายากแนวกินแต่ละเดือนก็ต้องมีเสียขาดับขาไฟขาดขาดดีน้นอขาดคนล้มคนตายพี่น้องได้เก็บเบิด ไอ้ที่ผมเอ็นมาเรก่อนคือบอกเอาดอกบอกอยาอดบอกอยากได้แล้วพี่นอ้องอดอยากได้อยู่อยากได้เรื่องลูกเรื่องเต้าอยากไ,ด,ากไ,ด,าได,ด้อยากได้บ้านให้บอเต้ยู่พี่น้องบอลเต้็อยากได้อดก็อยากได้อยู่แต่ว่าส่วนนี้เขายังบุ้ี่อยางพี่น้องแม่ยูพี่เือดพี่ซานครับเกิดข้าบผมพี่เขาจะเอาไปอะไรบางทีดึกมาอดเกิดลูกอดก็ต้องได้ผ่าปัดแต่ามาต้องได้เสีเงินเราพี่น้องเนาะถ้าได้ว่าลูกกิจตรรตัวเองกะดีไป ลูกก so like ินนมกล่องเฮกเต็กพี่น้องเจ้าคานมถ้าขาดเป็นเพิดอีนนะพี่น้องเนาะเบิงพี่น้องเบิงไปนี่แหละปีเมัดปีนี้ปีหน้าปีคือขันทีเอาพี่น้องเลยทอดยามเอาแล้วมันบวมีสมุดว่ามันบวมีกับโมเป็นยังพี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงลานตายเบิงลูกเบิงลานนี่แหละลูกลานก็หลายคนอยู่ลูกอะมีอยู่พี่น้องเนาะท่านว่าลูกเก็บมาอยู่ระเบิดไอ้ทีดีตอนัำเสมอพี่น้อง มันจำพันเดือดข้าวเอาเริมๆดอกเดิมอยากให้อันกอนกันดีกับเอาพี่น้องเอ้บุมีกับเอาไปก่อนงานนี่แหละยาเอฟซีอันส่งมาไปสื่อค่ะบบมีพี่น้องเซโนนี่ โดดละลายพี่น้องห่านมดถั่ว่าดเซโดฮาดขยาเซโดพี่น้องสี่ห้าห่านโมีจักฮาดเลยพี่น้องเอาเอฟซีส่งมาให้เบิ่งกเลยไปซื้อเอาส่งแบบมาเลยนะไปซื้อนี่ยาแบบนี้เพิ่มมาอยู่อยู่พังเพิ่นมมามีแต่ร้อยกว่าบาทเลยเพิ่มมาโมบี้ร้อยกว่าบาทอ่เศร้าหาบาทตัวแบบเดี๋นเราส่งมาเป็นเลเบิ่งกจะมีแบบจะมีนะโมี้แบบอยู่บาทนะ พี่น้องเป็นมากพี่น้องโอ้ยแล้วตัวีนันตสักกลัวพี่น้องเลยสักกลัวตัวเองพี่น้องเลยแนบพี่น้องวันนี้ัวเบิ่งดหม้อต้มอ่ะนะครับพี่น้องหม้อต้มพี่เล็กขอต้อนพี่น้องเนาะถ้าอดว่ายังผิดพลาดอ้นขอโทษขออภัยเลยเอฟซีเมื่อจะขู่จะตวนเดิ้ลพี่น้องเด้อเพราะว่าอ้นพยายามแบบว่าทำจิตใจให้โปร่งใสพี่น้องเลย ให้มันแจ่มใสบ่ให้มันหมุนบ่ให้มันมองบ่ให้บ่อยากให้ตัวเองผิดลายพี่น้องเลยเพราะว่าอนกับสบายอดอ่อนแอะๆดูพี่น้องเลยเมื่อยบางทีอนกับทำเบาในรดางกายมีกระเมื่อยในกินในใจพี่น้องเนาะแบบเห็ดในแบบหมู่ขึ้นบเข่าใจเฮาบางทีกับผิดไปกันว่าเออจะให้หมู่บเข่าใจเฮานีมักก็ยาพี่น้องเลย เลยถ้าไข่มันสบายสบายเบมือไข่มันขึน้นลายเพราะว่าอุณหภูมิอยู่วัดกับคนช้อนเท่ากัน,ล,นากลายอย่างแต่ว่าบอกให้เ้ามโปง้งเ้าปล่อยเ้าว่างนะพี่น้องนั่นแหละเนาะอุปหภูว่างปล่อย,ออยว่างให้คิดยังลายถึงสิมีเรื่องเล่ายังลายอย่างก็ยากให้ปลให้คิดให้คิดแต่ว่าในใจตัวเองมีความสุขตลอด และจิตเท่ามันกันกนสีเบิกบ้านสดใสเป็น่าเอาไปเบิอองพี่น้องมาหมอกิเล็กเท่ากันได้หลายตัวพี่น้องเลยเมื่อได้ได้ข่าวสวรรค์กัสีหลอกเก็บตามทางใส่ทงยางตามทางพุ่เขาไปเก็บฮอดสวรรค์พูดอะพี่น้องเลยเก็บมาตากแห้งไว้พี่น้องอ่ะลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้กับพ่อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย